This world is an illusion.
In a world called Inamorta, you are surrounded by discriminate nations devoted to their individual technology and struggle for dominance.
Trust no one!
Each society has developed its own unique way to wage war. Proud of their unique craft, they have become obsessed to the point of worship, turning weapons to religion. Each believe that their way of life is the only way, and are dedicated to teaching their policies to all other nations through what their leaders claim as divine intervention, or as you will know it, war. The others are known as Archidons, the way of the archer, Sword Wrath, the way of the sword, Magi Kill, the way of the mage, and Speartons, the way of the spear.
We live as we dream. Alone.
You are the leader of the nation called Ordor. Your way is of peace and knowledge. Your people do not worship their weapons as gods. This makes you a mark for infiltration by the surrounding nations. Your only chance to defend is to attack first and obtain the technology from each nation along the way.
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับช่องผมนะครับ ต้นไม้เล่นเกมนะครับ ก็วันนี้เราอยู่ในเกม Stick War ครับ สงครามขี้ก้างนะครับสงครามขี้ก้างจะบูทใหม่ทำเพื่ออะไรวะ งงกับตัวเองเหมือนกันตอนนี้นะครับเขาก็ให้เรานั้นปล่อยขาคนขุดเหมืองมานะครับ miner นะminer คนขุดนะครับ ขุดขุดขุด หลังจากนั้นอ๋อกดตรงรูปดาวนะครับ ดาวที่มีรูป กากบาทใช่ป่าวะ โอ้เขาก็ให้เราปล่อยclubman มา2คนนะครับ ก็ คนใช้กระบอง สองคน แล้วก็ไปยืนรออยู่ตรงหน้ารูปปั้นนั่นแหละตอนนี้เป็นคำสั่งให้เราโจมตีนะครับ โอเค เราปล่อยให้คนใช้กระบองสองคนของเรานั้นไปโจมตีนะครับ ก็อันนี้โอ้เป็นอะไรวะป้อมนักธนู เราจะสู้ได้ไหมวะ อ่ะอุ้ย damage นิดเดียว กากกากว่ะเฮ้ย damage 20ได้ไงวะ โอ้โหย42เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนควบคุมก่อนควบคุมสักตัวหนึ่ง เอ้ยเอ้ยเพื่อนช่วยไปกันให้หน่อยนั่นแหละเพื่อนดีมากดีมากเดี๋ยวตีไปเรื่อยๆแหละเดี๋ยวตีไปเรื่อยๆแหละเดี๋ยวให้เพื่อนไปฆ่าพวกที่มันโผล่มา หลังจากนี้แล้วเราจะไปตีโดน miner อีกเพื่อนเพื่อนไม่นะเพื่อนไม่ไม่ เพื่อน เพื่อนไม่เราต้องคลัชเราต้องคลัชให้ได้เว้ยเราต้องคลัชตุ้มอ้าวไม่โดนเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วเนี่ยทุกคนนี่ขนาด normal แล้วเนี่ยผมยังไปแทบไม่รอดเลย ผมเก่งไหมล่ะ อันนี้เราปลดล็อกตัวอะไรอ่ะอ๋อเราปลดล็อกนักธนูใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด เนี่ยนักธนูแล้วก็เดี๋ยวจะมีนักธนูของป้อมเราอีก นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเราไปอัปเกรด เราทหารของเราเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมจะทำการอัพ pickaxe ของนักขุด และก็อัพหมวกให้นัก ให้คนมีกระบองนะครับ เพื่อที่จะให้ขุดไวขึ้น และก็ให้คนมีกระบองแข็งแกร่งขึ้น และวิ่งไวขึ้นนะครับ ถ้าจำไม่ผิดอันนี้น่าจะเป็นด่านการลอบโจมตีนะครับอุ้ยเรามี miner ทั้ง4คนเนี่ยเยี่ยมเลยอุ้ยมี skill มาเพิ่มด้วย อันนี้ขุด ผมอัพ pickaxe ไว้แล้วก็ขุดไวนะ ดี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 โอ้มาทุกคนนั่นมันเหล่า ชนเผ่าคนป่าซาไกนะครับ จะเข้ามาโจมตีรูปปั้นเราแล้วเราเอา miner เราไปเก็บแล้วก็จะเอาเดี๋ยวนักธนูจะป้อมเรามายิงพวกแม่งให้ตายหากันให้หมดเลย ยิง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 เข้าไป จะตายกันหมดไหม ทีละตัว ผมว่าไม่ไหว ผมว่าไม่ไหว ผมน่าจะต้องเอากำลังเสริมมาเพิ่มปุ้มระเบิดไปหนึ่งส่วนพวกที่เหลือเดี๋ยวเราเอาคนถือกระบองมาไล่ตีไล่ฟาดแม่งให้หมดเลย เรียบร้อยครับ มันตายหมดแล้วโอเคเราปล่อยเราคนถือกระบองแล้วก็นักธนูออกมาให้หมดเลยนะครับ เยี่ยมดีมาก very good เดี๋ยวจะทำการ speed up คลิปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วกันนะครับ เอาละครับทุกคนพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้ว หลังจากนี้ก็จะโผล่มากันเพียบเลย โอ้นึกว่าจะโผล่มาเยอะโผล่มากันแค่5คนเองไม่เป็นไรหรอก เราส่งทหารเราไปโจมตีดีกว่า มันได้ไม่เข้ามาใกล้รูปปั้นเลยเอาเลย เอาเลย กระโดดเลยตุ้มตุ้มตีกันโอ้โหตะลุมบอลกันตายไปแล้วหนึ่งทหารผมฝั่งมันก็ตายเอาไง เอาไงฝั่งไหนจะรอด ดูดูดูฝั่งผมรอดฝั่งผมรอด เก่งไหม เราไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่านะโอเคมาถึงด่านต่อไปแล้วอันนี้เป็นด่านของอะไรด่านสอดวัดของนักดาบนะครับระหว่างที่ทำอะไรก่อนปล่อย miner ออกมาก่อนสิครับปล่อย miner ออกมาก่อนไม่ให้ปล่อยด้วยโอ้โหไม่เป็นไรเดี๋ยวรอ tutorial กันไปก่อนนะครับทุกคน ผลิต archer ออกมานักธนู เขาก็ตอนนี้กำลังฝึกอยู่ โอเคเดินออกมาแล้วนะครับเดินออกมาอย่างสง่าผ่าเผยนะครับนักธนู ไหน มายืนรอยังนักดาบสีแดงคุณแล้วทีนี้ก็รอนักดาบสีแดงโอเคนี่ไงมาแล้วมายืน ไหนเดี๋ยวเราจะ trick shot ดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่าโอ้ แงะไม่ได้เอายิงธรรมดาก็ได้ แล้วก็ ตุ้มโอเคมาเล่นกันตามปกติดีกว่า ตอนนี้ผมว่าผมก็ผลิตออกมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ให้โจมตีไปเลยนะ โจมตีเลย ไป yes ไปเลย ว้าบึ้มบ้านมันเลย บึ้มบ้านมันเลย กระโดด ตูมไม่มีใครกระโดดเลยโหยสอบว่าผมโดนลุมสกรรมรัวๆนะครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า เอ๊ะไม่ใช่สอบวัดขับแมน ผมว่ารอดผมว่ารอดแต่ผมต้องควบคุมสักตัวหนึ่งนั่นแหละ มันจะได้มีตัวหนึ่งโฟกัสที่ฐานเนาะตูมโดนไหมโดนไหม ไม่โดนโอเคแต่รอบนี้ตีโดนแล้ว เนี่ยผมตีแรงกว่าคนอื่นนะเบิดแล้ว เราจะได้เปลี่ยนจากกระบองเป็นดาบที่สุดแสนจะแข็งแกร่งแล้วนะครับท่านผู้ชม yes ได้ดาบแล้ว อย่าไปรีรอนะครับ ก็อัพดาบกันเลยดีกว่านะ แล้วก็อัพ เนี่ยแหละไอหลังที่สเก็ตธนูของ อาร์เชอร์ดอนใช่ปะอาร์เชอร์ดอนถูกละด่านสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โอ้ยเรามาตบกับนักรบสปาร์ตานะครับ เราจะโดนเขาปาหอกใส่หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน แต่ เราต้อง ผลิตออกมาเยอะๆนะครับ ผลิตออกมาเยอะๆเลย ทำไมไม่ผลิต miner เนี่ย โอ้ผมมาพากที่หลังก็นี่แหละครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา เร่งความเร็วกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม กองทัพของเราก็มีทั้งหมด 25 คนเลยนะครับ เราก็น่าจะบุกได้แล้ว บุกเลย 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 เฮ้ย มาพอดี อ๋อ miner นั่นแหละวิ่งหนีกันไปให้หมด วิ่งหนีกันไปให้หมด นั่นแหละ วิ่งหนีกันไปให้หมด โจมตีมาเลย เราทหารของข้า โจมตีมัน หมายถึงรูปปั้นนะ หมายถึงรูปปั้นนะไม่ใช่คน โอ้โห โอ้โห ตาย ตายเรียบ ทหารผม เฮ้ย เดี๋ยวควบคุมสักคนหนึ่ง นั่นแหละ โฟกัสใส่รูปปั้นนะ อย่า เราจะให้ทหารคนนี้ไปตีตัวอื่นไม่ได้ เราต้องโฟกัสแต่รูปปั้นเว้ย เพราะว่าถ้าเราควบคุมมันแล้วเราจะตีแรงขึ้น และเราสามารถฮิวเลือดตัวเองได้ แต่ตอนนี้วิ่งก่อน เราวิ่งก่อน ผมว่าผมไม่ไหว วิ่งก่อนวิ่งดูนะครับ เดี๋ยวผมจะโซโล่สปาร์ตาทั้งกองทัพนะครับ มาแล้วหนึ่ง แค่ตัวเดียวผมแทบจะยังไปไม่รอดเลยเนี่ย มาอีกตัวหนึ่งมาออกกันมาให้หมดมาตีให้หมดเลยมาตีเฮ้ยกองทัพออกมาก่อนกองทัพของข้าออกมาก่อน ออกมาก่อน เฮ้ยออกมาเร็วๆเดี๋ยวสคริปต์นะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้กองทัพเพิ่มไอตอนนี้กองทัพผมก็กลับมาแล้วแล้วก็ได้สปาร์ต้ามีเป็นกำลังเสริมอีกหนึ่งคนด้วยนะครับ โผล่มาได้ไงก็ไม่รู้อาจจะเป็นเพราะว่าผมไปอัพรูปปั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะควบคุมสปาร์ต้าตัวนี้กันนะครับ ปาหอกเลยตุ้มโอ้โห damage 120โห เย้ เราชนะแล้วนะครับทุกคน ก็ก่อนที่จะจบคลิปนี้เรามาดูกันว่าเราได้สปาร์ตันแล้ว เป็นความภาคภูมิใจเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับขอบคุณครับโอ้ยโฆษณา